ลิน
คนที่มีหนังเล่นผู้หญิงยิงปืนซ้ำสอง
อะไร พี่เล่นแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็ตาย
แบ่งให้พี่มีเล่นด้วยลิน ลิน
พี่จะบอกให้รู้
อันจะบอกพี่อลิส
พี่มี
แล้วลินเล่นทำไม
ก็เป็นน้องพี่อลิสอลิสมีสิทธิ์เล่น
เราเชื่อตัวเองคนเดียว ฟังด้วย
อาลิน
พูดอะปวดอะปวด ปวด
ลินแบ่งให้พี่มีเล่นด้วยเร็วลูก แบ่งปันเร็วลินเร็ว
อันนี้ซ้ำสี่แล้วนะนี่
อืม ซ้ำสี่ครั้งแล้วเหรอลูก เร็ว
พี่ได้แค่2 ครั้ง
เดี๋ยวพี่มีฟ้องพี่อลิสนะ
จะผมพี่อลินเนี่ยแหละ
ใครจะฟ้อง
พี่จะบอกพี่อลิส
อาลิน
ฟ้องว่าไง
พี่อาลินพี่มีเล่นของพี่อาลิส
แล้วอาลินล่ะ
อาลินเป็นน้องพี่อาลิส
พี่อลินพี่มีก็ใช่น้อง พี่มีก็พี่เป็น
พี่ พี่อยู่โรงเรียนเดียวกับ พี่อยู่โรงเรียนเดียวกันกับพี่อลิสได้หรอ
อืม อาลิน
แล้วอลินรู้จัก ครูที่ดูแลโรงเรียนไหมล่ะรู้จักไหมล่ะ
ก็ช่างสิ
เดี๋ยวรู้คุณครูแม่กา
ลินแบ่งให้พี่เขาเล่นด้วยลูกแบ่งปันกันเร็วลิน สงสารพี่มี ลินสงสารพี่มีไหม
ไม่ถูก
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องให้ไม่พี่มีเล่นเลย
คนไม่มีน้ำใจอะลินนี่
ตายมาก็จะเป็นตึก
อืม
พูดเองเป็นเองตัว
พูดต่อพูดต่อเป็นต่อพูดซ้ำเป็นซ้ำ
ลิน
ให้ผมเลย
พี่มีไม่ให้ไปเล่นบ้านพี่มีนะ ลิน แบ่งให้พี่มีเล่นด้วยลูกเร็ว
แม่ขอตาสุดท้าย
เออ ก็แบ่งให้พี่มีด้วยนะคะ ลิน บอกพี่มีสิลูก ลิน บอกพี่มีเร็วเดี๋ยวลินให้เล่นนะคะ